สวัสดีนะครับ น้องตะวันมาถวายเทียนพรรษานะครับวันนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ให้พระอาจารย์ศักดิ์นะครับผม
ตะวันนะเอาให้ตาก่อนให้ ตาก่อนเอาหลวงพ่อ
ตะวันมาถวายเทียนพรรษาวันเข้าพรรษานะครับ
สาธุ
รับศีลรับพรนะครับ
นั่งนั่งตะวันหมอขา หมอขา
สาธุ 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 สาธุครับ สวัสดีครับ